วันนี้หัด แสดงรหัส ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เอกลักษณ์ไทย พลเมืองดี สามัคคี พัฒนา ประชาธิปไตย เออเออ เออ เออ เพื่อปกป้องชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เพื่อขจัดทุกข์อื่นคืนคม เพื่อรวมพัฒนา อารมณ์เพื่อสังคมร่มเย็นเป็นนิ รันดร์ ไม่มีแผ่นดินไหน ที่จะให้ความสุขเสรี อบอุ่นอยู่ดีกินดีเท่าแผ่นดินนี้แผ่นดินไทย พระประมุขเป็นขวัญชาติ องอาจพระเกียรติเกิกไกร เป็นเบ้าหล่อหลอมชาวไทยให้รวมน้ำใจรักสามัคคีไม่มีแผ่นดินไหนที่ไทยใฝ่ใจถวิลรักชาติรักแผ่นดินโลกจงได้ยินนี่แผ่นดินไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าลูกเสือชาวบ้าน อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก